ครับ ต่อไปเรามาดูข้อ 3 กัน น้องเริ่มอ่านโจทย์เลย ข้อ 3 นะครับ subset A ของ R ในข้อใดต่อไปนี้ที่ทำให้ประพจน์ for all x เป็นสมาชิกของ A ที่ทำให้ x กำลังสองคูณกับ x กำลัง4ลบ 3x กำลังสองบวก1น้อยกว่า 3 มีค่าความจริงเป็นจริง ข้อนี้ก็ไม่ได้ใช้ความรู้เรื่องประพจน์อะไรมากนะครับ ถ้าสมมติว่า ทุกๆ x ใน A นี่ เป็นจริง น้องจะต้องหาเซตของ A ซึ่งทุกๆ x ที่อยู่ในนี้นี่ทำให้ไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นจริง เพราะฉะนั้น น้องก็ต้องลองหาดูว่า range ช่วงไหนของ x ที่ทำให้ประพจน์นี้เป็นจริงอ่ะมันอยู่ใน พวกนี้นะมันอยู่ในช่วงนั้นไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องสมมุติว่าได้ออกมาเป็น พูดง่ายๆอาจจะเป็นปิดหรือเปิดก็ได้ครับ พี่ไม่รู้ สมมติว่าเป็นอ๋อนี้ต้องเป็นเปิดนะครับ เพราะว่าเป็น น้อยกว่าใช่ เป็น A กับ B ข้อไหนก็ตามที่อยู่ในช่วงนี้ ข้อนั้นก็จะเป็นจริง ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันต้องเป็นจริงทุกกรณีสำหรับ for all เพราะฉะนั้นเราต้องมาลองดู อสมการก่อน ข้อนี้ทำยังไง อสมการเวลาแก้เราต้องแก้ให้ทางขวาเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เพื่อว่าเราจะสามารถ แบ่งได้ว่าตรงไหนถ้าน้อยกว่าศูนย์ตรงไหนต้องเป็นบวก ตรงไหนต้องเป็นลบ อันนี้เป็นหลักการเลย เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เป็นศูนย์พี่จะต้องย้าย3มา แต่ว่าถ้าย้าย3มาก็ยังไม่มีประโยชน์ เพราะว่าจะไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ เพราะฉะนั้นพี่จะใช้การคูณเข้าไป นะครับ x กำลัง6ลบ 3x กำลัง4บวกด้วย x กำลัง2จะน้อยกว่า3ใช่ไหมครับ คราวนี้เราย้ายได้แล้ว คราวนี้เราจะแยกตัวประกอบยังไง ถ้าน้องลองสังเกตดีๆ ตรงนี้คือ1ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ1เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามี1กับ3 1กับ3เราก็ลองดึงออกมา ถ้าดึง x กำลัง4ออกมา จะได้เป็น x กำลัง2ลบ3ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นวงเล็บเลย x กำลัง2ลบ3น้อยกว่า0คราวนี้ทำไงต่อ ตรงนี้คือ1เหมือนกัน ตรงนี้มี x กำลัง2ลบ3ทั้งคู่ใช่ไหมครับ ก็สามารถดึงออกมาได้เป็น ถึงขั้นนี้ไม่งงนะครับ X กำลัง2ลบ3คูณกับ x กำลัง4บวก1คราวนี้ดูยังไง เขาบอกว่า สับเซตของ A เป็นสับเซตของ R แสดงว่าสมาชิกทุกตัวของ A ต้องเป็นจำนวนจริง ถ้าจำนวนจริงเราจะได้ว่าอะไร เราจะได้ว่า x เป็นสมาชิกของ R เราจะได้ว่า x กำลังสองต้องมากกว่า x กำลังอะไรก็ได้ 2n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม พูดง่ายๆคือเป็นจำนวนกำลังคู่ครับกำลังเลขคู่ จะต้องอะไรเอ่ย ตรงนี้จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ว่า x กำลัง4ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0 x กำลัง4บวก1จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจำนวนบวกนะครับ จะเป็นจำนวนบวก เพราะฉะนั้น ถ้าตรงนี้เป็นจำนวนบวก พี่สามารถมันไม่เป็นศูนย์หรือมันไม่เป็นลบ การคูณหรือหารด้วยจำนวนบวก จะไม่เปลี่ยนเครื่องหมายของอสมการ เพราะฉะนั้นพี่จะหารด้วย x กำลัง4บวก1 1ส่วน x กำลัง4บวก1เข้าไปทั้งสองข้างของอสมการ ส่วนไม่เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าเราได้พิสูจน์มาแล้วมันเป็นจำนวนบวก คราวนี้ก็ทำการตัด อันนี้ก็ออกมาเป็นศูนย์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น น้องจะได้อะไรเอ่ย น้องก็จะได้ออกมาว่า x กำลังสองลบ3น้อยกว่า0 อันนี้พี่จะทำให้ดูละเอียดละเอียดนะครับ เพราะพี่อยากให้รู้ที่มาที่ไปของ สูตรต่างๆ เพราะบางคนก็จะมีการใช้สูตรลัดว่าถ้า x กำลังสองลบ3น้อยกว่า0น้องจะสามารถแยก factor เป็น x ลบ root 3กับ x บวก root 3ได้ น้อยกว่า0อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วน้องก็จะได้ค่า critical point ออกมาเป็น x เท่ากับลบ root 3หรือ x เท่ากับ root 3แล้วคราวนี้ตามสูตรที่กวดวิชา เขาก็ให้เอามาไว้บนเส้นจำนวนและเขียนบวกลบบวก เราก็ไม่รู้ว่ามันมายังไง แต่เราก็ทำตามเขาบอกใช่ไหมครับ อันนี้เป็น น้อยกว่า น้อยกว่าแสดงว่าเป็นลบ ไม่เอาศูนย์ด้วย ก็ใส่เป็นเปิดแบบนี้ชึบ ก็เลยเซตที่ทำให้เป็นจริงก็เลยเปิดลบ root 3เปิด root 3แต่ตามจริง ก่อนที่ จะดูขั้นนี้นะครับ ถ้าน้องลองพิจารณาสมการนี้ ให้เป็น y เท่ากับ x กำลังสองลบ3อย่างนี้ ถ้าน้องมาวาดกราฟน้องจะได้ยังไง กราฟพหุนามจะเป็นกราฟต่อเนื่องใช่ไหมครับ ในเมื่อน้องรู้ critical point แล้วคือลบ root 3กับ root 3เหตุผลที่เขาใช้เป็นบวกลบบวกของเส้นจำนวนคือตรงนี้ครับน้อง ถ้าน้องให้ x มันเข้าใกล้ infinity มากๆ ตรงนี้จะเป็นบวกแบบบวกเยอะๆเลยใช่ไหมครับ พูดง่ายๆก็คือ มันจะยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้า x เป็นลบ infinity มากๆ เกิดอะไรขึ้น ถึงลบลบกำลังสองก็จะเป็นบวก อันนี้ก็จะเป็นบวกเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นบวกเรื่อยตรงนี้มามันจะเป็นศูนย์ตรงนี้มามันก็จะเป็นศูนย์ ทำยังไง ให้ตรงนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง และสามารถ differentiate ได้ ตรงนี้ต้องต่อเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เลยต้องเป็นลบ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นสาเหตุให้เขาเป็นบวกลบบวก เพราะตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นบวก แต่ตรงนี้ เป็นลบ ตรงนี้เป็นลบ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่สามารถใช้งานได้ เหมือนหน้ายิ้ม เป็นช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราได้แล้วว่าช่วงลบรูท3กับรูท3เปิดทั้งคู่ เป็นช่วงที่ทำให้ ประพจน์นี้เป็นจริง นะครับ เพราะฉะนั้น บางคนตกใจ เอ๊ะทำไมไม่เห็นคำตอบ ข้อนี้ไม่มีเลย แสดงว่าเราทำผิดหรือเปล่า เขาไม่จำเป็นต้องเอาคำตอบมาก็ได้นะครับ เพราะว่า คนถามสามารถ ถ้านี่เป็นเส้นจำนวน ลบรูท3รูท3เขาสามารถเอาตรงไหนก็ได้ ใช่ไหมครับ มาให้น้อง เพราะฉะนั้นเราลองมาดู ข้อกอไก่ตั้งแต่ลบ3ถึงลบ2ลบ3ก็จะอยู่อารมณ์ถ้าตรงนี้ลบ2ก็ยังจะอยู่ตรง ไหนดี อันนี้มีค่าเท่ากับลบ 1.732 1.732 ลบ2ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ a ไม่อยู่ใช่ไหมครับ ขอไข่คือลบ2ลบรูท2กับลบ1ลบรูท2ก็ยังน้อยกว่าลบ 1.732 ลบ1ก็ลงตรงนี้ ก็ยังมีส่วนนี้ใช่ไหมครับ ที่ใช้ไม่ได้ ตรงนี้ยังใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้หมดเลย ต่อไปข้อคอ ข้อคอคืออะไร ลบ1 0ลบ1ก็ตีซะว่าอยู่ตรงไหนดี เมื่อกี้ให้อยู่ตรงนี้นะครับ2ลบ1 0 0ก็อยู่ตรงกลางระหว่าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุมหมดเลยก็ใช้ได้นะครับ ส่วนข้ององู1กับ2 1ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ แต่2อยู่ด้านนอกเพราะ 1.732 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีช่วงนี้ที่ใช้ไม่ได้ สีชมพูนี้ก็เลยใช้ได้อย่างเดียว ข้อนี้ ก็เลยตอบอะไรครับ ตอบคอควาย ถ้าน้องถามพี่ว่ามีวิธีอื่นที่เร็วกว่านี้ไหม ก็มีนะครับ เราลองมาดูกันเลย อันนี้เป็นวิธีที่ทำในห้องสอบที่ทำให้เราเร็วเฉยๆ ถ้าน้องลองดูข้อกอไก่ช่วงที่เขาให้เขาบอกว่าเป็นอะไร ลบ3กับลบ2ใช่ไหมครับ น้องลองพยายามวิธีเช็ค ถ้าอยากเช็คว่าประพจน์เป็นจริงไม่เป็นจริง ให้เอาตัวปิด ตัวนี้ลองเช็คดู หรือตัวนี้ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ลองใช้ ลบ รูท ลบ3ดูนะครับ แทนค่าลงไปใน x กำลัง2คูณกับ x กำลัง4ลบ3 x กำลัง2บวก1ใช่ไหมครับ ตรงนี้ถ้าแทนลบ3ไปก็จะเป็น9 81ลบ27บวก1ตรงนี้ก็จะเป็น เท่ากับ9คูณด้วย54บวก1เป็น9คูณด้วย55ออกมาเป็น495ใช่หรือเปล่าใช่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า แต่ลบ3อะตามหลักเขาใช้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้จริงนะครับ แต่ถ้าพี่อยากลองตัวที่มันอยู่ในช่วงนี้พี่อาจจะใช้เป็นลบ 2.99999999999 ไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับแต่ค่าที่ออกมาจะมีค่าเข้าใกล้นี้มากเลย เพราะว่าลิมิตมันเข้าสู่ตรงนี้ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าค่าตรงนี้นี่ มันไม่น้อยกว่า3แน่นอน เพราะฉะนั้น เราก็สรุปได้เลยว่าข้อกอไก่ผิด อันนี้เป็นวิชามาร จะได้ไม่ต้องแก้สมการให้ยุ่งยาก คราวนี้เหมือนกัน เราลองมาดู ขอไข่ อันนี้ใช้ได้เฉพาะการทำให้มันผิดนะครับ เพราะทำให้มันถูกเราจะต้องเช็คทุกตัว ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ช่วงของมันคือลบ2กับลบ1พี่ลองใช้ลบ2ดู แทนค่าลงใน x กำลัง2คูณกับ x กำลัง4ลบ3 x กำลัง2บวก1ลบ2คูณกับลบ2เป็น4ยกกำลังอีกเป็น16ลบ42บวก1เท่ากับ4คูณกับ4บวก1เท่ากับ4คูณกับ5เท่ากับ20เพราะฉะนั้นพี่ได้แล้วว่าถ้าพี่แทนลบ2ลงไปพี่จะได้ออกมาเป็น20ใช่ไหมครับ อันนี้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพี่ลองแทนไปให้มันอยู่ในช่วงเป็นลบ 1.999999 อันนี้เราไม่ต้องแทนจริงๆนะครับ อันนี้จะยิ่งเสียเวลาทำให้เสร็จกันพอดี แต่ค่าที่ได้ออกมา อันนี้โดยหลักเราจะแทนลบ2ไม่ได้ เพราะลบ2ไม่ได้อยู่ในช่วง เพราะตรงนี้ไม่ได้เป็นปิด ไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนเป็นลบ 1.999 ค่าที่ออกมาได้จะต้องเข้าใกล้ไอ้ตัวนี้มาก อาจจะเป็น 20 จุด อะไรสักอย่าง หรือเป็น 19 จุดอะไรสักอย่าง แต่แน่นอนแหละ ไอ้อะไรสักอย่าง2ตัวนี้นี่ มันไม่น้อยกว่า3เพราะ20มันห่างไกลกันมากเลย เพราะฉะนั้นก็จะสามารถสรุปได้เลยว่าข้อ2ก็จะผิดนะครับ คราวนี้ คนก็บอกเขาจะถามว่าเอ๊ะต้องแทนทุกข้อเลยเหรอ ถ้าสมมติว่าแทนข้อคอน้องแทนยังไงมันก็ต้องจริงเพราะมันเป็นคำตอบใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาแทนข้อพวกนี้เวลาแทนจะให้ลองเช็คตรงปลายๆดูเพราะส่วนใหญ่มันจะผิดที่ปลายๆมันจะเกินบ้างขาดบ้างอะไรแบบนี้ แต่ ข้อนี้ถ้าน้องรู้แล้วว่า-2มันไม่เป็นจริง น้องจะสามารถสรุปได้เลยหรือเปล่าว่าข้ององูผิด ถ้าน้องลองดูดีๆ ใช่ไหมครับ ถ้าพี่ลองแทนลงไป2ค่าที่ออกมาจะเหมือนกับค่าที่แทนกับ-2เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้เป็นฟังก์ชันคู่ คู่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 ถ้าพี่ให้ตรงนี้เป็น fx เราจะได้ว่า f -2จะมีค่าเท่ากับ f 2จะมีค่าออกมาเท่ากับอะไรครับ คิดออกมาแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้คือ20เพราะฉะนั้นพี่จะถ้าพี่เอาให้มันอยู่ในช่วงพี่ก็สามารถเขียนได้เป็น f ลบ 1.999999999 ก็จะมีค่าเท่ากับ f ของบวก 1.999999999 ไปเรื่อยๆมี2ตัวนี้จะมีค่าประมาณ20ซึ่งไม่น้อยกว่า3แต่ตัวนี้ อยู่ในช่วงของตัวขอไข่อันนี้อยู่ในช่วงของงองูซึ่งสามารถแทนได้จริงๆในเมื่อ20มันไม่น้อยกว่า3เราก็จะสามารถสรุปได้เหมือนกันว่า ตรงนี้ ข้อนี้ก็จะผิดไปด้วย นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบว่าก็เลยคำตอบก็เลยออกมาเป็นข้อคอควายนะครับ เรามาสรุปความรู้ที่ใช้ในข้อนี้กันดีกว่า นะครับ สำหรับข้อนี้ก็จะเป็นการแก้ระบบอสมการเราจะต้องหาช่วง ที่ทำให้ตรงนี้เป็นจริงตลอด เราก็เลยมาแก้ การแก้คือต้องพยายามทำให้ด้านขวาเป็นศูนย์ เราก็เลย cross multiply ออกมา ย้ายข้างไปลบ และแยก factor นะครับ คราวนี้ พอเราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดู ในเมื่อมันเป็นจำนวนจริงตรงนี้มากกว่าศูนย์ตลอดใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นจำนวนจริง พี่ก็เลยหารทิ้งเลย ก็เลยออกมาเหลือตัวนี้ นะครับ พอเหลือตัวนี้ออกมาแล้วทำไง พี่ก็เลยมาใช้อันนี้ถ้าน้องรู้วิธีใช้แล้วน้องก็มาแยกช่วงแล้วก็ทำอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ เป็นลบรูท3กับรูท3กับรูท3ที่เป็นคำตอบที่ออกมา ซึ่งเป็นช่วงที่ทำให้อะไร ทำให้ประพจน์นี้เป็นจริงใช่ไหมครับ คราวนี้ เราก็เลยมาดูว่า ไอ้ลบรูท3กับรูท3นี่ ข้อไหนที่สามารถอยู่ที่มัน contain หรือว่าบรรจุอยู่ในนี้แล้ว ก็จะทำให้ประพจน์นี้เป็นจริงด้วย เพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วว่าช่วงนี้เป็นจริงหมด อันนี้ไม่อยู่ เพราะว่าอะไร เพราะลบ3มันน้อยกว่าลบ1.732 แล้วเราก็รู้แล้วว่าลบ3มันไม่จริง เพราะช่วงที่มันจริงมันมีแค่นี้ ข้อนี้ลักษณะก็เลยเหมือนกัน ลบ2กับ2มันอยู่เกินช่วง ใช่ไหมครับ ก็เลยออกมาเป็น คอควายข้อเดียว และสำหรับข้อนี้ถ้าน้องแก้อสมการไม่เก่ง ก็ยังมีวิชามาร ที่ช่วยได้คืออะไร เราก็สามารถเช็คช่วงใช่ไหมครับ ถ้าเรา ก็ลองเช็คลบ3กับลบ2แทนลงฟังก์ชัน ในเมื่อตามจริงอ่ะเราแทน2ตัวนี้ไม่ได้หรอก แต่เรารู้แล้วว่าลิมิตของไอ้ตัวที่มันอยู่ในช่วงนี้ มันจะเข้าใกล้ตัวที่เราแทนออกไป เราแทนมาทั้ง2ตัวแล้ว ทั้งลบ3กับลบ2มันเป็น495กับ20ใช่ไหมครับ ซึ่ง2ตัวนี้มันไม่น้อยกว่า3ทำให้เราสามารถสรุปได้เลยว่ามันไม่ใช่กรณีของมัน ก็จะได้ว่าข้อขอก็ผิด ข้องอก็ผิดด้วย ข้อนี้ก็เลยตอบข้อคอควายนะครับ น้องก็ลองไปทบทวนดูครับ